ครับผมตอนนี้เรา มาดูการดวลจุดโทษกันนะฮะ ระหว่าง อัสสัมชัญนะฮะกับเทศบาลวัดจอมคีรีนาคพรต หลังจากที่หมดเวลาการแข่งขัน ในครึ่งเวลาหลัง สกอร์เสมอกันอยู่ที่1-1ต้องมาตัดสินกันด้วยจุดโทษนะฮะ ช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาหลัง ก็ไม่มีการทำประตูกัน ได้นะเพราะฉะนั้น เรามาลุ้นดูกันนะว่าการดวลจุดโทษของทั้งสองทีม ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะ ในฟุตบอลกรมพละศึกษาถ้วยขอ ประเภท รุ่นอายุไม่เกิน18ปีนะ มีน้องๆกองเชียร์ของอัสสัมชัญนะฮะ มาเชียร์เพื่อนๆด้วยนะฮะ ครั้งนี้ ฝั่งที่ใช้ในการดวลจุดโทษ จะอยู่ฝั่งขวานะฮะ ปกติจะเป็นฝั่ง ที่อยู่เป็นสกอร์บอร์ดนะฮะปกติจะยิงกันฝั่งนี้ แต่ครั้งนี้เปลี่ยนมุมมาอยู่ ฝั่งขวาของสนามบ้างนะ ตอนนี้มาดูกันครับ ทีมที่ยิงก่อนนะฮะเป็นอัสสัมชัญ คนแรกของอัสสัมชัญครับผม เรียบร้อยครับขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับในการดวลจุดโทษ เสมอในเวลา 1-1 ตอนนี้ คนแรกของอัสสัมชัญไม่พลาดครับ ต่อไปหมายเลข 9 ของเทศบาลวัดจอมคีรีนาคพรต จะลงไปยิงเป็นคนแรก ของจอมคีรี โอ้โห ชนเสาครับไม่เข้าครับ โอ้โห น่าเสียดายครับตรงนี้ หมายเลข 9 พลาดไปนะฮะ อันนี้คนที่สอง ของอัสสัมชัญ หมายเลข 16 นะ เรียบร้อยครับสุดปลายเท้า 2 ประตูต่อ 0นะในการยิงลูกโทษนะ2ลูกนำไปแล้วครับ ต่อไป หมายเลข 10 ของวัดจอมคีรีนาคพรตครับ ยิงด้วยเท้าซ้ายนะ เรียบร้อยครับสวยงามลูกนี้ ตามมาเป็น1-2ครับ หมายเลข12ของ อัสสัมชัญ ตอนนี้ยิง2คนเท่ากันนะฮะ แต่อัสสัมชัญนำอยู่ 2-1 ต่อไปคนที่3โอ้ย ชนเสาครับลูกนี้เหมือนกันครับชนเสาพลาดนะหมายเลข12ของอัสสัมชัญ เอาละครับเป็นโอกาสของวัดจอมคีรีนาคพรตที่จะตีเสมอครับลูกนี้ ทั้งสองทีมยิงชนเสากันไป ทีมละ1ลูกนะฮะ ต่อไปหมายเลข7วัดจอมคีรีนาคพรต ลูกนี้ถ้ายิงเข้า ก็จะเสมอนะฮะ แต่ถ้าไม่เข้าก็ยังคงตามอยู่1ประตู เรียบร้อยครับตีเสมอขึ้นมาแล้วครับ2-2พลาดทีมละ1คนนะฮะ หมายเลข7นะ คนต่อไปของอัสสัมชัญหมายเลข5 หมายเลข5หรือหมายเลข9ไม่แน่ใจนะ หมายเลข9นะฮะ เสมอกันอยู่ 2-2 เรียบร้อยครับ แปเข้าไปง่ายๆนะฮะ ขึ้นนำไปก่อน 3-2 หมายเลข9ของ Assumption ต่อไปหมายเลข 11 ของวัดจอมคีรีนาคพจน์ ชนคานครับลูกนี้โอ้โห ชนคานนะฮะ ลูกนี้ของวัด จอมคีรีนาคพจน์พลาดนะเสียดายเลยนะฮะยิงไป โดนคานเต็มๆเลยนะฮะ ลูกนี้ถ้าเข้าก็ถือว่าชนะเลยนะฮะ อัสสัมชัญ เรียบร้อยครับ อัสสัมชัญสามารถเอาชนะในการดวลจุดโทษ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง
จอมคีรี
ทีมโรงเรียนอัสสัมชัญชนะจุดโทษ
วัด
โรงเรียนเทศบาลวัดจอมคีรี 4-2 เสมอในเวลา 1-1 ส่วนในสายคโรงเรียนอัสสัมชัญเข้ามาเป็นที่ 1 ของสาย ส่วนอันดับที่ 2 เป็นโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพิทยานุสรณ์
อัสสัมชัญได้เป็นที่หนึ่งในสายนะฮะ จบไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลกรมพละศึกษาในรอบแรก แมตช์สุดท้ายของ อัสสัมชัญกับเทศบาลวัดจอมคีรีนาคพรตนะฮะ ผลก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วต้องมาดวลจุดโทษ ตัดสินกันนะแล้วก็ชัยชนะตกเป็นของอัสสัมชัญไป เดี๋ยวเราไปดูคู่ที่2ในคลิปต่อๆไปครับผม